สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hungerfishing คนเสี้ยนตกปลากันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่าถ้านาๆติดตามผมนะไม่ว่าจะช่องทาง Facebook หรือว่าจะช่องทางของ YouTube นะครับ ก็จะเห็นผมเป็นคนที่ชอบตกปลาชะโดมากๆนะครับ ปลาชะโดเนี่ยมันเป็นปลาที่แรงเยอะมากๆนะครับ ถ้านาๆท่านใดเคยสัมผัสก็จะรู้จักคำว่าถูกกระชากหัวทิ่มที่สำคัญนาๆทุกคนต้องเคยเจอนะครับ เวลาเราเย่อปลาอยู่ดีๆบางทีตัวเบ็ดก็ง้างไปเฉยๆซะงั้นนะครับ เสียโอกาสได้ปลาตัวนั้นนะ ดังนั้นวันนี้ผมจะไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตกปลาชะโดนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงเรื่องของตัวเบ็ดสามทางที่ใช้กับงานชะโดนะครับ ผมเนี่ยพยายามทดลองตัวเบ็ดหลายๆยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของจีนของญี่ปุ่นนะฮะของไทยครับ บางยี่ห้อก็ตัวเบ็ดคมกิ๊บเลย แต่ก้านมันก็บางไปหน่อยนะครับทำให้ง้างง่ายเวลาเราเย่อปลานะหรือบางยี่ห้อก็ตัวเบ็ดแข็งมากนะครับ แต่เกสรก็ไม่ค่อยคมนะ บวกกับตัวเบ็ดก้านหนาเนี่ยทำให้เราต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะในการวัดให้มันทะลุปากปลานะ หรือบางยี่ห้อเนี่ยก็เจอแล้วตัวเนี้ยใช่เลย ตัวเบ็ดคม ก้านไม่ใหญ่ แต่ราคาก็เล่นไปตัวละ สามสิบ กว่าบาท กว่าจะเปลี่ยนหมดกล่อง ผมว่าผมจนแน่นอนนะครับ พูดง่ายๆก็คือผมยังไม่เจอตัวเบ็ดที่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ ก็เลยต้องลองหาไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็มาเจอกับตัวเบ็ดตัวนี้นะครับ นี่เลยครับ Hunger Hook สี่ เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัวเบ็ดภายใต้แบรนด์ของผมเองนะครับ เป็นตัวเบ็ดชื่อ Hunger Hook สี่ เอ็กซ์ ก็คือความแข็งขนาด สี่ เอ็กซ์ นะครับ มันเหมาะกับงานชะโดบ้านเราหรืองานโหดๆบ้านเรามากๆนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเบ็ดตัวนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดีข้อแรกของเบ็ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือความคงทนและความคมนะ แต่เรื่องของความคงทนเนี่ย ผมต้องพูดไปก่อนนะครับว่าไม่มีตัวเบ็ดไหนในโลกละกัน ใช้คำว่าในโลกได้เลย ไม่มีตัวเบ็ดไหนในโลกที่จะไม่ง้างนะครับ ไม่ว่าจะตัวละ สามสิบ บาท หรือตัวละ สาม บาท มันก็ง้างหรือหักเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันจะง้างหรือหักเนี่ย มันก็ควรทำให้ดีที่สุดตามราคาของมันนะครับ ไม่ใช่ตัวละ สามสิบ บาท แต่ง้างง่ายเหมือนตัวละ สาม บาทนะครับอันนั้นก็ถือว่าไม่ผ่านนะ โดย Hunger Hook นะครับ ก็เลือกใช้ตัวเบ็ดความแข็งขนาด สี่ เอ็กซ์ นะครับ แต่เอาจริงๆแล้วความแข็งขนาด สี่ เอ็กซ์ เนี่ย ผมก็ไม่มีเครื่องมือไปวัดมันนะครับ เพียงแต่ว่าผมทดลองใช้มันจริงๆนะครับ แล้วก็พบว่าตัวเบ็ด Hunger Hook สี่ เอ็กซ์ เนี่ยมันแข็งมากนะครับ แล้วก็ง้างค่อนข้างยากเลย ความแข็งระดับเนี้ยเพียงพอต่อการตกปลาชะโดบ้านเราสบายๆนะ อีกอย่างดูขนาดก้านของเบ็ดนะครับ เดี๋ยวผม insert รูปดีกว่า ก้านของมันน่ะมันไม่ได้หนามากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดก้านของตัวเบ็ดมันหนามากมันแข็งก็จริงนะ แต่มันต้องใช้แรงในการวัดปลาค่อนข้างเยอะคันต้องค่อนข้างแข็งถึงจะวัดให้มันฝังหรือทะลุปากปลานะ โดยตัวเบ็ด Hunger Hook เนี่ยผมได้ทำการทดสอบมาประมาณ สี่ เดือนแล้ว ก็นานะสามารถดูผลงานที่ได้จากตัวเบ็ด Hunger Hook นะครับ ได้ในช่อง YouTube ของผมเลยนะ ผมไปตีจิบมาหลายทริปแหละ ที่คลองบึงอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคลองบึง แต่จริงๆแล้วผมไป test มามากกว่านั้นอีกนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงนะ ผลงานที่ได้จากตัวเบ็ดตัวนี้ก็เป็นพวกชะโดไซส์ หนึ่งถึงเจ็ด โลนะครับ ก็ได้มาหลายตัวอยู่เหมือนกัน ผลที่ได้จากการ test ผมถือว่ามันผ่านฉลุยเลย ตัวเบ็ดค่อนข้างแข็งเลย แล้วก็เพื่อนผมเนี่ยก็เอาตัวเบ็ดตัวเนี้ยไป test กับปลากายไซส์ประมาณ ห้าหก โลเหมือนกันนะครับ ก็เยอะขึ้นมาง่ายๆ โดยที่ตัวเบ็ดก็ไม่ได้ง้างก็ยังใช้ได้ต่อนะฮะ ก็ถือว่าชะโดกับปลากายผ่านและ ยิ่งตัวเบ็ด Hunger Hook เบอร์หนึ่งนะครับ ผมยังไม่เจออาการง้างเลยนะครับสำหรับตัวผมเองนะ แล้วก็สำหรับที่ผมให้นานาหรือเพื่อนผมไป test เนี่ยก็ยังไม่เจอตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งหรือ หนึ่ง โอ เนี่ยง้างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเย่อปลา ไม่ว่าจะเป็นตอนที่กู้เหยื่อนะครับ มันติดต่อแล้วมันต้องใช้หมากู้เหยื่อไปกระทุ้งหรือไปดึงตัวเบ็ดเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะชอบง้างนะครับ ที่สำคัญขนาดปลาหมุนในสวิงนะ ไอปลาหมุนในสวิงเนี่ยคือเป็นบททดสอบตัวเบ็ดได้ดีมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปลาหมุนในสวิงเนี่ยตัวเบ็ดอ่ะมันจะไปเกี่ยวสวิงหลายทางรวมติดกับปากปลาด้วยนะ มันจะดึงลังกันหลายทางนะครับ แต่ Hunger Hook ยังรอดนะ อันนี้ไม่ได้โปรโมทว่าตัวเบ็ดของตัวเองดีที่สุดนะ เพียงแต่ผมเจอมาว่าปลามันหมุนในสวิงแล้วมันไม่ง้างอ่ะ ซึ่งมันหายากมากๆเลยครับที่ตัวเบ็ดติดสวิงแล้วมันไม่ง้างเนี่ย
อันนี้เป็นตัวเบ็ดที่ผมกำลังทดสอบนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะผ่านแหละ เพราะดูแล้วมันก็ค่อนข้าง โอเคอ่ะ ไม่มีง้างเลย หรือง้างปะ ไม่ง้างนะ เออไม่ง้างเลยเนี่ยตะกี้ปลามันพันสวิง ถ้าเกิดเห็นในคลิปนะครับ ปลาจะพันสวิงแบบรุนแรงมาก แต่เบ็ดก็ยังไม่ง้างก็ยังใช้ต่อได้ ถือว่า ผ่านนะ ขนาดไต่ลุงกลางยังบอกเลยว่าผ่าน
ตกปลาชะโดเนี่ยสำหรับผมที่ผมใช้นะครับ ก็จะใช้เบ็ดเบอร์สอง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง โอ นะครับ สามไซส์นี้ตกปลาชะโดนะอ่ะกลับมาพูดถึงตัวเบอร์สอง ส่วนเบ็ดเบอร์สองเนี่ย ผมเคยเจอมันง้างทีหนึ่ง ปลามันพันสวิง แล้วมันสะบัดในสวิง ตัวเบ็ดมันง้างนิดนึงอ่ะ คือเขาสามารถใช้งานต่อได้ แต่ผมดูแล้ว มันก็ถือว่ามันง้าง แต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าตัวเบ็ดเบอร์สองมันไม่ได้ใหญ่และแข็งเท่ากับพวกรุ่นพี่มันที่เป็นเบอร์หนึ่งหรือหนึ่ง โอ อยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีง้างบ้างนะครับ แต่ตอนเย่อปลาเนี่ยยังไม่เจอว่ามันง้างนะ
อันนี้เป็นปลาตัวที่สามของวันนี้นะครับ กับ โอ เอส พี Wismax วี อาร์ นะครับ ตัวเบ็ดก็ Hunger Hook เหมือนเดิมนะครับนะนะดูความที่ปลามันพันสวิงสิ แถวบ้านเรียกเละเทะ เรามาดูตัวเบ็ดกันนะครับ นี่ผมแกะออกมาจากสวิงตะกี้นะ ดู อันนี้เบอร์สองนะครับ พันขนาดตะเกียไม่มีง้างเลยนะครับ เกสรยังคมอยู่ทุกตัวเลย นะนะคิดว่าผ่านไหม
ส่วนเรื่องความคมนะครับก็ถือว่าคมมากในระดับหนึ่งนะครับเพียงพอต่อการวัดปลาชะโดครั้งเดียวแล้วฝังหรือทะลุปากนะครับอาจจะไม่ได้คมเท่ากับตัวเบ็ดบางๆนะครับแต่ก็แลกมาด้วยความแข็งแกร่งที่มากกว่านะอ๋อบอกไว้ก่อนนะครับผมเป็นคนวัดปลาครั้งแรกหนักมากนะครับก็คือวัดครั้งเดียวอะฟับแรงๆเลยทีเดียวถ้าดูจากในคลิปนะจะเห็นผมแบบวัดครั้งแรกแบบหนักมากนะครับแล้วก็เย่อปกติเลย ผมจะไม่วัดย้ำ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 นะเพราะว่าการวัดย้ำย้ำย้ำเนี่ยปากมันจะฉีกนะครับแล้วก็คันที่ power ดีๆมันวัดทีเดียวมันก็ทะลุแล้วตอนผมทดสอบมีครั้งหนึ่งนะครับผมวัดปลาชะโดแล้วก็เย่อมันอ่ะเป็นชะโดไซส์ประมาณ ห้าหก โลนะครับแต่ตัวเบ็ดอ่ะ มันติดอยู่ปลายจมูกชะโดอ่ะซึ่งปลายจมูกชะโดมันแข็งมากนะแต่ตัวเบ็ดมันทะลุขึ้นมาเลยเงี้ยงเดียวสามารถเย่อปลาขึ้นมาโดยที่ตัวเบ็ดยังปกติ ยังไม่ง้างแล้วก็สามารถใช้เหยื่อตัวนั้นได้ต่อโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเบ็ดเลยนะครับก็กรณีนี้ผมก็ประหลาดใจเหมือนกันนะปกติไม่น่ารอดอ่ะแต่มันก็รอดนะ มาเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบขนาดให้ดูนะครับว่าตัวเบ็ด Hunger Hook มันประมาณไหนนะครับในที่นี้ผมขอเปรียบเทียบกับตัวเบ็ด Decoy วาย เอส แปดหนึ่ง ละกันครับเพราะว่านานๆทุกท่านน่าจะรู้จักตัวเบ็ดรุ่นนี้กันดีนะครับแต่ผมแค่เอามาเปรียบเทียบเฉพาะขนาดและน้ำหนักเท่านั้นนะครับผมจะไม่พูดถึงเรื่องคุณภาพหรือเรื่องอื่นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปตัวเบ็ดสองตัวนี้เปรียบเทียบกันนะถ้าเราดูจากในรูปอ่ะเราจะเห็นได้ว่า Hunger Hook นะครับจะดูตัวเล็กกว่า Decoy แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่มันดูตัวเล็กกว่านะครับเพราะว่าก้านมันสั้นกว่านิดนึงแต่องศาของเกสรและความหนาของตัวเบ็ดเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยนะครับผมเคยเอาเวอร์เนียมาวัดเปรียบเทียบกันละถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ตอนนี้เครื่องมือวัดผมไม่ได้อยู่กับตัวเลยไม่ได้วัดให้ดูอีกรอบนะครับหลังจากที่เราดูขนาดเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเรามาดูเรื่องน้ำหนักเปรียบเทียบกันดีกว่าครับเริ่มจากตัวเบ็ด Decoy วาย เอส แปดสิบเอ็ด เบอร์ หนึ่ง โอ นะครับ Decoy วาย เอส แปดสิบเอ็ด ผมขอเรียก Decoy แล้วกันนะครับ Decoy ขนาด หนึ่ง โอ เนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด กรัมนะครับส่วน Hunger Hook เบอร์ หนึ่ง โอ นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง กรัมนะตัวที่สองก็จะเป็นเบอร์หนึ่งของ Decoy นะครับหนัก หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง กรัมนะครับ ของ Hunger Hook จะหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด กรัมนะครับ เบอร์สอง Decoy น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับ Hunger Hook จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เบอร์สี่ของ Decoy นะครับน้ำหนักจะอยู่หนึ่งกรัมพอดีนะอ่ะหนึ่ง หนึ่งกรัมพอดีส่วน Hunger Hook จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า กรัมนะครับ ส่วนเบอร์หก Decoy นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า กรัมนะ ส่วน Hunger Hook เบอร์หกจะอยู่ที่ หกสิบสอง กรัมนะครับก็ต่างกันเล็กน้อย
หลังจากที่เราดูขนาดและก็น้ำหนักของตัวเบ็ดแล้วนะครับ ผมจะพานานามาดูว่าตัวเบ็ดแต่ละเบอร์เนี่ยมันเหมาะกับเหยื่อขนาดประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ เรามาเริ่มจากตัวใหญ่สุดนะครับ เบอร์ หนึ่ง โอ นะ เบอร์ หนึ่ง โอ เนี่ยผมก็จะใส่กับเหยื่อพวกเหยื่อยาวประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เซนนะครับ ไอ้ตัวนี้คือลิฟสิบเอ็ด ลิ้นสั้นนะครับ นี่ก็เป็นลิฟสิบเอ็ด ลิ้นยาว ลิฟไลเซอร์ อิมากาสึลิฟไลเซอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอิมากาสึลิฟไลเซอร์หนึ่งสามศูนย์ ตัวใหญ่ตัวใหญ่หน่อยครับ สิบสาม เซน ก็ใส่ตัวเบ็ดสองตัว ที่ผมใส่ตัวเบ็ด หนึ่ง โอ สองตัว เพราะว่าถ้าเราใส่สามตัวเนี่ย action มันจะสายน้อยเกินไปนะครับ ใส่สองตัวเนี่ยมันพอดีเลย action สายกำลังดี แล้วก็ไม่ดำลึกเกินไปนะ ส่วนเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับ ผมก็จะเริ่มใส่จากอ่า Combat Crank สี่แปดศูนย์ ดี ที สิบสี่ ดี ที สิบหก นะครับ แล้วก็ Lito เก้า Lito แปด พวกนี้ครับ Combat Crank เนี่ยอาจจะใส่ สี่ศูนย์ศูนย์ ก็ใส่เบอร์หนึ่งได้นะครับ แถวนี้เป็นของเบอร์หนึ่ง เรามาดูเบอร์สองมั่งนะครับ เบอร์สองที่ผมใช้นะครับ ผมก็จะใส่กับเอ่อใส่กับเหยื่อ โอ เอส พี Mix Max ดี อาร์ นะครับอ่า Combat Crank สามสองศูนย์ ดี ที สิบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่า Daiwa Modern เก้าห้า นะครับ เบอร์หนึ่ง โอ ไปแล้ว เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง อ่าเรามาดูเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่เนี่ยผมก็จะเอามาใส่กับ Fat ห้า เอาไว้ตีปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ หรือ Lito ห้า ก็ไว้ตีปลาช่อนเหมือนกัน หรือจะเป็นกระดี่นะครับ กระดี่ตกปลาช่อนทั่วไปเลย ผมจะใส่ตัวเบ็ดเบอร์ประมาณเบอร์สี่นะครับ จริงๆใส่เบ็ดเบอร์หกก็ได้นะ แต่ผมขอใส่เบอร์สี่แล้วกัน เพราะว่าเวลาปลาช่อนกัดมันจะได้กัดเป็นเงี้ยงหน่อยนะ เหยื่อกระดี่ที่ใส่ตัวเบ็ดใหญ่มันไม่มีผลอะไรเท่าไหร่อยู่แล้ว อ่ะเรามาดูตัวเบ็ดเบอร์หกตัวเล็กสุดของเรานะครับ อันดับแรกผมก็จะใส่กับเหยื่อ Megabass Slide Sinker นะครับ เหยื่อตัวนี้ผมจะใส่กับเบ็ดเบอร์หกนะครับ เป็นเบ็ดตัวเล็กสุดของผมนะ เหยื่อขนาดประมาณน่าจะประมาณ หกจุดห้า เซน หรือนานๆน่าจะรู้จักกันดีก็จะเป็น Rapala X Lab X Lab น่าจะ หกห้า นะ ถ้าผมจะไม่ผิดก็เป็นเหยื่อคู่บุญของนักตกปลาไทยมานานนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ประมาณเบอร์หก หรือจะเป็น Air Ox ตัวเล็ก อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ผมก็จะใส่กับเบอร์หกเหมือนกัน ถ้านะเอาไปใส่กับ Air Ox ตัวใหญ่อาจจะใส่เบอร์สี่ก็ได้นะครับ แต่เรามาดูข้อสังเกตแล้วกัน ผมจะมีเหยื่ออยู่ตัวสองตัวนะครับ ที่มันจะเป็นตัวใหญ่ เช่นตัวนี้ครับ Daiwa Modern หนึ่งสองศูนย์ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็เป็นตัวยาว สิบสอง เซน โดยปกติแล้วอ่ะมันควรจะใส่กับเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับ แต่ผมลองใส่เบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ ไปแล้ว action มันไม่ค่อยออก ผมก็เลยลดขนาดตัวเบ็ดลงเหลือเบอร์หนึ่งก็พอนะครับ action ก็จะสายดี สายเป็นปกติเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Pencil อันนี้เป็น Duo หนึ่งหนึ่งห้า ก็ประมาณ สิบสอง เซน ผมก็ใส่แค่เบอร์หนึ่งพอนะครับ เพราะว่าใส่ หนึ่ง โอ แล้วเหยื่อมันจมเกินไป เวลามันเลื้อยอ่ะ มันเลื้อยไม่สวยนะครับ ผมก็เลยใส่แค่เบอร์หนึ่งพอ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะต้องเป็นแบบนี้เป๊ะนะครับ มันขึ้นอยู่กับน้าว่าเราชอบแบบไหนนะ อาจจะใส่ตัวเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ตัวผมเองอ่ะใช้ประมาณนี้
จริงๆแล้วก่อนที่ผมจะหาตัวเบ็ดนะครับผมได้ตั้งสเปคของตัวเบ็ดที่ผมจะหานะก็คือ หนึ่ง ตัวเบ็ดต้องใกล้เคียงกับตัวเบ็ดเดิม สอง น้ำหนักก็ควรจะใกล้เคียงกับตัวเบ็ดเดิมหรือหนักมากกว่ากันนิดหน่อยนะครับส่วนข้อสามเนี่ยความแข็งต้องเพียงพอต่อการใช้งานบ้านเรานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ต้องการให้ action เหยื่อมันเพี้ยนไปมากนักนะครับซึ่ง Hunger Hook เนี่ยมันตอบโจทย์ผมตรงนั้นพอดีเลยอีกทั้งการที่ตัวเบ็ดมันขนาดใกล้เคียงกับของเดิมนะครับมันก็จะทำให้เวลาเราตีเหยื่อตัวเบ็ดมันไม่คล้องนะครับก็จะทำให้เราไม่เสียเวลามาปลดบางทีเจอบ่อยๆก็หัวร้อนเหมือนกันนะกรณีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างนะครับให้ดูว่าขนาดตัวเบ็ดที่มันใหญ่ขึ้นน้ำหนักที่มันมากขึ้นเนี่ยมีผลยังไงต่อ action ของเหยื่อนะครับก่อนอื่นเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยบ้านเราส่วนใหญ่จะนิยมใส่ตัวเบ็ดที่มันใหญ่กว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะมีความเชื่อว่าปลาจะกัดติดง่ายกว่าตัวเบ็ดเดิมซึ่งจริงๆแล้วก็ถูกต้องส่วนหนึ่งนะแต่การที่เปลี่ยนตัวเบ็ดใหญ่และหนักขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อเหยื่อแน่ๆนะครับโดยเริ่มจากการสายของเหยื่ออ่ะผมอันนี้เป็น Combat Crank สี่แปดศูนย์นะครับสมมุติตัวเบ็ดเดิมนะครับมันสายอย่างนี้ อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวเบ็ดที่มันใหญ่และหนักขึ้นอ่ะการสายก็จะเหลือแค่นี้ มันจะส่งผลยังไงสมมตินี่เป็นตัวเบ็ดเดิมอยู่นะเสียงก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะสายแรงแบบนี้ เหยื่อมันสายแรงนะครับแต่พอเปลี่ยนเป็นตัวเบ็ดใหญ่ขึ้นหนักขึ้นเหยื่อจะเป็นอย่างนี้ เพราะมันสายเบาลงเสียงมันก็เลยเบาลงนะข้อสังเกตข้อต่อไปนะครับสมมติตัวเบ็ดเดิมนะครับเหยื่อดำไอ้ตัวนี้ระบุว่า สี่แปดศูนย์ ก็คือดำสี่เมตรแปดสิบแต่ถ้าเกิดใส่ตัวเบ็ดที่มันหนักขึ้นเนี่ยมันจะไปดำประมาณสักห้าเมตรห้าเมตรกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นใส่ตัวเบ็ด Hunger Hook เนี่ยมันก็ดำลึกกว่าเดิมนิดนึงเพราะตัวเบ็ดตัวเนี้ยเนี่ยนี่ Hunger Hook นะครับมันหนักกว่าตัวเบ็ดเดิมนิดนึงนะครับจากเดิมดำสี่เมตรแปดสิบก็จะดำเป็นห้าเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดใส่ตัวเบ็ดที่มันใหญ่และหนักกว่านี้มันก็จะดำห้าเมตรยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันดำลึกมากนะครับการดำลึกมากก็จะทำให้ติดกิ่งไม้หรือติดตอง่ายขึ้นนะครับส่วนข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะกันสมมติกรณีนี้คือตัวเบ็ดเดิมนะจะตั้งอยู่ประมาณนี้อ่ะเหยื่ออยู่ประมาณนี้นะแล้วเกิดใส่ Hunger Hook อาจจะตั้งแค่นี้หรือใส่ตัวเบ็ดที่ใหญ่กว่า Hunger Hook เหยื่อมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันมีผลยังไงสมมติว่านี่เป็นพื้นนะครับอ่ะตัวเบ็ดเดิมเหยื่อเข้ามาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลามันขูดพื้นหรือมันอยู่ใกล้พื้นเนี่ยตัวมันจะตั้งขึ้นอย่างนี้ปลามันชอบมากัดจากข้างหลังอยู่แล้วมันก็จะกัดปึ๊บองศาเบ็ดมันจะเปิดมากขึ้นนะครับมันก็จะกัดปึ๊บแล้วติดง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดตัวเบ็ดมันเริ่มขนานเนี่ยอ่าถ้าเกิดอันนี้เป็นเป็นระดับของ Hunger Hook นะครับมาปึ๊บกัดปึ๊บก็ยังติดอยู่แต่เกิดตัวเบ็ดหนักมากๆเนี่ยพอมันไปถึงพื้นปึ๊บมันจะตั้งอย่างนี้เลยองศาเบ็ดมันจะเปิดน้อยกว่าสองกรณีแรกนะครับมันก็ทำให้ปลากัดติดยากขึ้นแต่กรณีอย่างเงี้ยสมมติถ้าเกิดเหยื่อมันยังอยู่กลางน้ำอ่ะไม่ค่อยมีผลครับปลามันกัดได้หมดนะแต่ถ้าเกิดเหยื่ออยู่หน้าดินเนี่ยมีผลค่อนข้างเยอะนะส่วนเรื่องงานกระพงกับงานปลาช่อนนะครับตัวผมเองอาจจะยังไม่ได้ทดสอบมากนักนะครับแต่ผมอ่ะได้ส่งตัวเบ็ดไปให้เพื่อนๆพี่ๆนาๆนะครับ ที่เขาเป็นเซียนทางด้านนี้ได้ลองทดสอบดูนะครับก็ก็ถือว่าเขาเป็นคนทดสอบแทนผมละกันโดย feedback ที่ได้มานะครับ feedback แรกที่ได้มาก็คือเขามีข้อสังเกตว่าตัวเบ็ดมันเล็กไปหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยออย่างที่ผมพูดไปตอนกลางคลิปนะครับว่า Hunger Hook อะองศาเบ็ดมันก็เท่ากับ Decoy วาย เอส แปดสิบเอ็ด เลยนะครับเพียงแต่ก้านมันสั้นกว่าพอก้านมันสั้นกว่าปั๊บพอเทียบกันก็เลยดูว่าตัวเล็กกว่านะ เดี๋ยวผมแถมเรื่องข้อเสียของตัวเบ็ดก้านสั้นให้อีกอย่างละกันนะสมมุติว่าอันเนี้ยอันนี้อันนี้ในรูปคือ Lip Riser นะครับสมมุติว่าอันนี้เป็น pencil แล้วกันอันนี้เป็น pencil นะเวลาเราใช้เหยื่อที่เป็นประเภทผิวน้ำพวก pencil เนี่ยส่วนใหญ่อะปลามันจะชาร์จจากล่างขึ้นบนก็คืออย่างนี้ นะครับ ตัวเบ็ดก้านสั้นนะครับจะทำให้องศาเบ็ดมันแคบลงนะครับเพราะว่าตัวเบ็ดมันจะอยู่ใกล้กับเหยื่อเวลาปลาชาร์จเนี่ยจากล่างขึ้นบนเนี่ยมันอาจจะไปโดนเหยื่อก่อนแล้วไม่ติดเบ็ดนะครับแต่ตัวเบ็ดก้านยาวเนี่ยองศาเบ็ดมันจะเปิดกว้างกว่าเพราะตัวเบ็ดมันห้อยมันยาวกว่านะครับเวลาปลาขึ้นชาร์จเนี่ยตอนที่มันชาร์จเสร็จกัดเสร็จปั๊บแล้วลูดลงมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสติดเบ็ดได้มากกว่าตัวเบ็ดก้านสั้นนะครับแต่ อันนั้นคือตามทฤษฎีนะจากการใช้งานจริงอ่ะถ้าเกิดปลามันจะกัดเอาเป็นเอาตายอ่ะครับยังไงก็ติดกลับกันถ้ามันจะกัดแค่ตูมเดียวอ่ะตัวเบ็ดก้านยาวต่อให้เป็นก้านยาวยาวๆเฟื้อยเลยมันก็กัดไม่ติดนะครับแต่ถือก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตอีกข้อแล้วกันนะ ส่วนเรื่องความแข็งที่นานาเอาไป test ปลาช่อนปลากระสูปลากระพงอะไรพวกนี้ครับก็ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าให้ผ่านนะครับสามผ่านเลยผ่านผ่านผ่านเลยนะครับ ข้อดีข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือในเรื่องของราคานะครับตัวเบ็ดตัวนี้เป็นตัวเบ็ดที่ราคาไม่แพงนะต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเบ็ดตัวเนี้ยผมให้โรงงานที่จีนเป็นผู้ผลิตนะครับปัจจุบันมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแบรนด์ญี่ปุ่นดังๆหลายแบรนด์ก็ไปให้พี่จีนเป็นคนผลิตนะครับเพราะว่าต้นทุนมันถูกกว่าแล้วก็การผลิตตัวเบ็ดเนี่ยมันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่มันล้ำอะไรมากมายนะครับซึ่งโรงงานที่จีนเนี่ยมันก็จะมีตัวเบ็ดที่ราคาไม่กี่บาทบาทสองบาทสามบาทมันก็มีขายแล้วคุณภาพก็ตามราคานะครับยิ่งแพงก็ยิ่งดีนะครับผมเองก็ลองสั่งมาหลายรุ่นนะครับตั้งแต่ตัวถูกยันตัวแพงนะครับเพื่อหาตัวเบ็ดที่เหมาะสมกับงานของบ้านเราที่สุดนะครับโดยที่ไม่สนใจว่าต้นทุนมันจะแพงเท่าไหร่นะก็ถือคติว่ากำไรน้อยไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้นะครับของต้องดีจริงแข็งจริงคมจริงผมถึงเอามาขายนะครับอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยผมรับประกันนะครับโดยตัวเบ็ด Hunger Hook เนี่ยราคาขายปลีกอยู่ตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด บาทนะครับยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งมีส่วนลดนะ ตัวเบ็ด Hunger Hook ของผมเนี่ยครับอาจจะไม่ได้พูดถึงสเปคอะไรมากมายนะเพราะว่าบางอย่างจากจีนเนี่ย มันก็ดูแค่สเปคไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีเราดูแต่สเปคเนี่ยเวลาใช้จริงอาจจะไม่ work นะครับสู้เลือกตัวเบ็ดจากการใช้งานจริงผ่านการทดสอบจริงจากคนที่ชอบตกปลาจริงๆนะครับผมว่ามั่นใจได้มากกว่าสเปคที่เขาระบุเยอะเลยนะสำหรับผมอะถ้าเราจะวางขายอะไรจริงๆต้องทดสอบจนมั่นใจจริงๆอะผมพยายามหาข้อดีและข้อเสียของมันแล้วก็ทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับซึ่งตอนนี้ตัวเบ็ดอะผมมีพร้อมส่งทุกเบอร์นะครับสามารถสั่งได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ดูอีกทีแล้วกันนะตามนี้ ยังไงก็ขอฝากตัวเบ็ดแบรนด์น้องใหม่นะครับ Hunger Hook นะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนานาทุกท่านด้วยนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ตัวเบ็ดที่ดีที่สุดนะครับ แต่ผมรับประกันว่ามันก็เป็นตัวเบ็ดที่คุ้มค่าคุ้มราคา และเหมาะกับงานโหดๆบ้านเรามากนะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ผมก็ขอย้ำคำเดิมนะครับว่าไม่มีตัวเบ็ดไหนที่จะไม่ง้างนะครับ แต่ถ้ามันจะง้าง มันก็ควรทำให้ดีที่สุดตามราคาของมันนะ งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ